สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube ค้าที่ดินทำเลทอง วันนี้เราเดินทางมาอยู่กันที่หมู่บ้านเนินไม้หอม ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี มาเสนอขายที่ดินอยู่ในชุมชน เหมาะและพร้อมที่จะสร้างบ้านอยู่มากๆเลยค่ะ ถนนที่เราขับตรงมาเมื่อต้นคลิปนะคะ คือถนนหมายเลข 3077 หรือถนนทางขึ้นเขาใหญ่ หมู่บ้านอยู่ตรงข้ามหมวดทางหลวงเนินหอม ที่ดินอยู่ห่างจากถนนเส้นนี้เพียง 600 เมตรเองค่ะ ลักษณะที่ดินนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เนื้อที่ 2 งาน 85 ตารางวา ราคา1,900,000 บาท มีน้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมอยู่ ที่ถมแล้วถมสูงกว่าถนนประมาณ 30-50 เซนค่ะ ก่อกำแพงไว้แล้วทั้งหมด 3 ด้าน ในคลิปนะคะ จะยืนถ่ายธรรมดาเลยค่ะ ถ้าเราสร้างบ้าน 2 ชั้นนะคะ จะเห็นวิวเขาที่ชัดกว่านี้อีกค่ะ สถานที่ใกล้เคียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ อยู่ห่างจากที่ดิน 2.5 กิโล วงเวียนศาลพระนเรศวรอยู่ห่างจากที่ดินเพียง 6 กิโล บริเวณนี้นะคะ จะมีตลาดสดอยู่ข้างศาลพระนเรศวรสะดวกมากเลยค่ะ ด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อยู่ห่างจากที่ดินเพียง 6.8 กิโล ตลาดหนองชะอม อยู่ห่างจากที่ดินเพียง 9 กิโล อ่างเก็บน้ำวังบอนอยู่ห่างจากที่ดินเพียง 10 กิโล ใช้เวลาเดินทางเพียง 16 นาที เขาอีโต้อยู่ห่างจากที่ดินเพียง 11 กิโล ใช้เวลาเดินทางเพียง 18 นาที โรบินสันปราจีนอยู่ห่างจากที่ดินเพียง 17 กิโล ใช้เวลาเดินทางเพียง 23 นาที โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอยู่ห่างจากที่ดินเพียง 18 กิโล ใช้เวลาเดินทางเพียง 23 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ในคลิปนะคะจะปลูกต้นไม้ไว้หลายต้นเลยค่ะ มีต้นทุเรียน ต้นขนุน ต้นกล้วย ต้นมะม่วง ที่ดินอยู่ในชุมชนเหมาะมากเลยค่ะ ที่จะสร้างบ้านไว้อยู่สักหลัง เดินทางสะดวกไม่เปี่ยว แถมผู้คนแถวนี้ก็น่ารักเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ สนใจจริงราคาคุยกันได้ค่ะ หายากนะคะที่ดินแบบนี้ ช่องทางการติดต่อหรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม แอดมาที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่ได้เลยค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมลงไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ